กลับเข้ามาพบกับรายการ Vintage Hit Song กันต่อนะครับ รางวัลโนเบลนะครับทุกทุนทุกท่านน่าจะทราบกันกันเป็นอย่างดีนะครับว่าคือรางวัลอะไรนะฮะแต่รางวัลโนเบลเนี่ยนะฮะเกิดขึ้นจากการฉุกคิดของผู้ที่คิดค้นระเบิดไดนาไมต์หลังจากอ่านข่าว เอ่อ การมรณกรรมของตัวเองในหนังสือพิมพ์ที่พวกนักหนังสือพิมพ์เนี่ยเข้าใจผิดนะตอนนั้นนะครับ การมอบรางวัลโนเบลทุกวันที่ สิบ ธันวาคมเนี่ยเกิดขึ้นในพุทธศักราช สองสี่สี่สี่ เป็นต้นมาเพื่อเป็นเกียรติแก่ชายและหญิงจากทุกประเทศทั่วโลกที่สร้างผลงานมีคุณค่าแก่มนุษยชาติและเพื่อเป็นการระลึกถึงการจากไปของอัลเฟรดโนเบลผู้ก่อตั้งกองทุนรางวัลโนเบลแต่ละปีมีจำนวน ห้ารางวัล โดย สาม รางวัลแรกมอบให้แก่นักวิทยาศาสตร์สาขาฟิสิกส์เคมีและวิทยาศาสตร์การแพทย์หรือสรีรวิทยารางวัลที่สี่มอบให้แก่ผู้ที่มีงานด้านวรรณคดี รางวัลที่ห้ามอบให้บุคคลหรือสถาบันที่มีบทบาทที่สร้างความปรองดองในระดับนานาชาติลดการกดขี่หรือลดจำนวนกองกำลังรบหรือสร้างสันติภาพ ที่มาของรางวัลนี้เกิดจากการฉุกคิดของนักเคมีอัจฉริยะอัลเฟรดโนเบลอัลเฟรดโนเบลครับ เกิดที่กรุงสต็อกโฮล์มสวีเดนในครอบครัวที่สืบเชื้อสายมาจากนักวิทยาศาสตร์ยุคคริสตศตวรรษที่สิบเจ็ด โอลาอุส ลุสเบก นะฮะเขาย้ายตามครอบครัว เติบโตไปอยู่ที่รัสเซียหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปศึกษาวิชาเคมีและก็เทคโนโลยีที่อเมริกาและก็ฝรั่งเศส พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ